งงเหมือนกันนะเนี่ย สมรักษ์เผยผลตรวจโควิดสองรอบไปคนละทาง ลุ้นรอบสามไม่ได้โม้ หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อดีตนักมวยฮีโร่โอลิมปิก สมรักษ์คำสิงห์ แจ้งข่าวว่าตนเองไปตรวจโควิด เนื่องจากต้องเตรียมอัดรายการหนึ่ง จากนั้นคุณหมอโทรมาแจ้งว่าติดเชื้อโควิด ซึ่งก็ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกงง ทั้งที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี และฉีดวัคซีนไปครบสองเข็มแล้ว ล่าสุดสมรักษ์คำสิงห์ถึงกับงงหนักขึ้นอีก เมื่อผลตรวจโควิดรอบที่สองออกมาเป็นลบ หรือไม่พบเชื้อโควิดแล้ว พร้อมเปิดใจว่า เมื่อวานนี้คุณหมอโทรมาคุย ปรากฏว่าผลการตรวจโควิดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไปคนละทางกัน ไม่สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ ครั้งที่หนึ่งพบเชื้อโควิด แต่ครั้งที่สองไม่พบเชื้อโควิด โดยคุณหมอสรุปว่าให้ตรวจโควิดอีกหนึ่งครั้ง เป็นครั้งที่สามในวันนี้ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยการตรวจแบบแหย่จมูก หากผลออกมาไม่มีเชื้อโควิด ก็สามารถกลับบ้านได้
สวัสดีครับผมผมสมรักษ์คำสิงห์นะครับขออนุญาตเป็นทางการนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ก็ คุณหมอโทรมาคุยแล้วนะครับว่าผลตรวจผมเป็นยังไงนะครับ ก็สรุปว่านะครับ สรุปว่า ผลการตรวจครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไปคนละทางกันนะครับไม่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้น <laughs> คือพูดง่ายๆครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองไม่มีนะครับผม ก็คือ สรุป ก็ทีมงานคุณหมอนะครับก็เลยสรุปว่าให้ผมตรวจอีก ให้ผมตรวจอีกหนึ่งครั้งนะครับพรุ่งนี้นะครับถ้าผลออกมาว่ามีผมก็กลับบ้านได้นะครับผมงงไหมงงไหม คนอื่นก็ไม่งงผมก็งงนะครับ <laughs> ทำไมต้องเป็นผมด้วยนะครับผมอ้าวก็ดีตามสบายนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย